มาดูกันต่อนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ ได้ไพ่เทพศุกร์นะคะ หมายถึงความสุขสำราญ ความบันเทิง ใครที่ทำงานเกี่ยวกับไกด์งาน PR งานอีเวนต์ งานโรดโชว์ต่างๆ ในช่วงสัปดาห์นี้งานเงินจะดีมาก ได้รับการสนับสนุน enjoy เลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามนะคะ ระวังร่างกายตัวเองนิดนึง ระวังจะเจ็บป่วยจากการทำงานหนักเกินไป และถ้ามองในเรื่องการเงิน ช่วงนี้เราทำงานเยอะ เราก็ใช้เงินในการแก้ไขปัญหาโดยการซื้อของที่เราอยากได้เราอยากมีทำให้บางครั้งเราไม่ประหยัดจะทำให้เราช็อตได้ ฉะนั้นต้องระวังเอาไว้ แต่ถามว่าจะช็อตหนักไหมในสัปดาห์นี้ถ้าจะช็อตก็คือช่วงปลายสัปดาห์นะคะ ฉะนั้นยังไงคนเกิดวันเสาร์ต้องระวังตรงเรื่องนี้ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีแฟนแล้ว1คน ระวังในสัปดาห์นี้คุณจะมีกิ๊กเพิ่มอีก2คน3คนเลยนะ ช่วงจังหวะเนื้อหอม ถ้าชอบบริหารเสน่ห์ก็บริหารไปให้ดี รับรองว่าสัปดาห์นี้รถไฟไม่ชนกัน แต่สัปดาห์หน้าแก้วไม่มั่นใจนะคะ ว่ารถไฟจะชนกันหรือเปล่านะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ